สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของพระครูประดิษฐ์พรหมคุณหรือหลวงพ่อบุญเย็นฐานธมฺโมนะครับผมอดีตพระเกจิดังอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม หลวงพ่อบุญเย็นนี้ท่านจะเป็นพระที่คนในทางเหนือนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเชียงใหม่นี่ให้ความเคารพนับถือแล้วก็ศรัทธามากนะครับผมก็นอกจากการที่ท่านเป็นพระเกจิดังที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาแล้วนะครับผมท่านยังเป็นพระนักพัฒนานะครับผมไม่เฉพาะเรื่องของ การ ศึกษาในศาสนานะครับผมไม่เฉพาะวัดวาอารามนะครับผมท่านยัง อนุเคราะห์ให้กับ ประโยชน์นะครับผมให้กับสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การสร้างถนนนะครับผมสถานีอนามัยโรงเรียน ฝายน้ำล้นนะครับผมหรือว่า จะเป็นอ่างเก็บน้ำสาธารณะต่างๆนะครับผมวัดวาอื่นๆที่ไม่ใช่วัดของท่านนะครับผมท่านก็ยังให้ความอนุเคราะห์นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าย้อนกลับไปในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ กว่าจนถึงสามสิบกว่านี่ครับผมตลอดระยะเวลาในศรัทธาของประชาชนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดเชียงใหม่เองหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมหรือแม้กระทั่งทั่วประเทศนะครับผมก็ให้ความเคารพนับถือแล้วก็ศรัทธากับองค์หลวงพ่อมากนะครับผมจนกระทั่งท่านได้มรณภาพลงในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับผมระยะเวลา ผ่านไปยาวนานกว่า สามสิบปีนะครับผมก็หลายๆท่านก็ค่อยๆลืมเลือนไปนะครับผมผมก็ ถือโอกาสนะครับผมนำเอาเหรียญแล้วก็วัตถุมงคล ของหลวงพ่อนะครับผมผ่านความคิดถึงความศรัทธาของคนในอดีตนะครับผมมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆรับชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของ เหรียญหลวงพ่อบุญเย็นฐานธมฺโมในรุ่นนี้นะครับผมก็คือ รุ่นวัดรุ่นวัดพระสิงห์นะครับผมเพราะว่าจัดสร้างโดยวัดสิงห์สุทธาวาสนะครับผมถวายหลวงพ่อบุญเย็นในปีพศ สองพันห้า ร้อย ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนี่จะเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเป็นเหรียญทรงไข่ ยกขอบสูงนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็น รูปของ หลวงพ่อบุญเย็นในลักษณะผินข้างครึ่งองค์นะครับผมอักขระลายยันต์ก็จะเป็นอักขระลายยันต์แบบตัวธรรม ลักษณะเป็นตัวธรรมแบบตัวหนังสือเมืองนะครับผมเป็นตัวอักษร อักขระลายยันต์ในเมืองเหนือนะครับผมนี่ฮะ ตัวหนังสือด้านล่างเขียน ชื่อหลวงพ่อบุญเย็นฐานธรรมโมนะครับผม หลวงพ่อบุญเย็นฐานธรรมโมนี้ท่านเป็นอดีตเจ้าวาด วัดไม้แดงนะครับผมที่ท่านได้สร้างวัดไม้แดงนะครับผมมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สิบห้านะครับผมจนกระทั่งมรณภาพลงในปีพศ สองพันห้าร้อย สามสิบสี่นะครับผมอันนี้วัดสิงห์สุทธาวาสก็ได้การสร้างถวายนะครับผมโดยศรัทธาในองค์หลวงพ่อนะครับผม นะฮะเหรียญมีลักษณะ สวยงามนะครับผมขนาดของเหรียญนี่เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ ความกว้างนี่ก็ จะอยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดแปดเซนนะครับผมส่วนสูงนี่ประมาณ สองจุดสาม นะครับถ้ารวมหูเหรียญด้วยก็ประมาณ สองจุดแปด เซนติเมตรนะครับผมเป็นเหรียญปั๊มนะครับมีหูห่วง มีหู ในตัวนะครับผมแล้วก็เจาะรูร้อยห่วงครับผมเห็นอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับ มาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นรูปพระประธานนะครับผมอักขระลายยันต์ประกอบนี่จะเป็นอักขระลายยันต์เป็นอักษรขอมเมืองนะครับผมก็คือเป็นอักขระลายยันต์ที่ทางเมืองเหนือใช้ จานจารึกตัวธรรมต่างๆนะครับ ตัวหนังสือ ก็จะเป็นด้านข้างนะครับผม วัดสิงห์สุทธาวาสนะครับผมอันนี้เป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้างนะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ ผู้อำนวยการจัดสร้าง อีก อีกด้านหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นหลวงพ่อวัดน้อยอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยานะครับผมแล้วก็ ด้านล่างก็จะเขียนเป็นอักษรเมืองนะครับผม นี่ฮะนะมะพะทะนะครับแล้วก็เขียนชื่อรุ่นว่า รุ่นวัดสิงห์นะครับผม เป็นเหรียญที่เล็กกระทัดรัดนะครับผมแล้วก็สวยงามนะครับผมถ้าใครที่ศรัทธาหลวงพ่อนี่เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นที่ นำไปเลี่ยมทองเลี่ยมเงินนะครับผมไม่เปลืองวัสดุมากนะครับผมแล้วก็มีขนาดพอเหมาะพอดีนะครับผม ตัวตัดด้านข้างก็จะเป็นตัวตัด ในลักษณะหลังปีพศสองพันห้าร้อยนะครับผมก็จะเป็นตัวตัดสมัยใหม่แล้วนะครับผมตัดขาดในครึ่งแรกแล้วก็มีรอยฉีกขาดของเนื้อโลหะใน ครึ่งหลังนะครับผม เหรียญสวยงามมากนะครับผม หลวงพ่อ หลวงพ่อบุญเย็นฐานธรรมโมนะครับผมท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงแล้วก็คนเคารพรักศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับผม มีศรัทธาจากญาติโยมเป็นจำนวนมากนะครับผมท่านก็ นำเอาไปพัฒนาไม่เฉพาะวัดนะครับผมอย่างที่กราบเรียนนะครับผมสาธารณะ ต่างๆนะครับผมท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับผมทำให้ ไม่เฉพาะในเรื่องของการศาสนาเท่านั้นนะครับผมใน สังคมเมืองนะครับผมก็ได้รับประโยชน์นะครับผมจากศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงพ่อนะครับผมถือได้ว่าเป็นท่านผู้หนึ่งนะครับผมที่มีคุณูปการมากนะครับผมควรค่าแก่การรำลึกถึงนะครับผมลูกศิษย์ลูกหา พอถึงวันครบรอบวันมรณภาพของหลวงพ่อนะครับผมวัดที่ท่านมีคุณูปการไว้นะครับผมก็มักจะจัด เป็นงานนะครับผมเพื่อรำลึกถึงคุณ ของท่านอยู่เสมอนะครับผม พระครูประดิษฐ์ พรหมคุณนะครับผมหรือหลวงพ่อบุญเย็นฐานธรรมโมนะครับจริงๆแล้ววัตถุมงคลของหลวงพ่อนี่ก็มีอยู่มากมายหลากหลายรุ่นนะครับผมที่ท่านได้เมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้ สร้างขึ้นตามศรัทธานะครับผมถ้า มีโอกาสได้ เหรียญรุ่นอื่นๆนะครับผมวัตถุมงคลอื่นๆที่ ในเมตตาของหลวงพ่อก็จะนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ